สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโรสอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็รถมาที่เดิมใจกลางเมืองแหล่งวัยรุ่นคนเมืองก็คือสยามค่ะ สยามเซ็นเตอร์ สยาม อ่าพารากอนนะคะ สยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะ มันจะต่อกันมาเลย แล้วก็วันนี้มีงาน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในงานว่าวันนี้ที่สยามพารากอนนะคะ ที่ลานสยามพารากอนเขามีงานอะไรไปดูกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดเข้างานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงนั้นนะคะ เราเดินไปตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวไปลงทะเบียน โห อันนี้ก็จะเป็นงานแสดง ผลิตภัณฑ์นะคะ ของ lancôme ค่ะทุกคน โห บรรยากาศข้างในสุดๆน่ะ แล้วก็ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะ เออ เมื่อกี้นี่ก็ถามพนักงานเขาแล้ว เขาก็บอกว่าเออได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยถ่าย ค่ะ มีดาราเยอะแยะเลยนะทุกคน มีแต่วัยรุ่น มีแต่แบบคนหน้าตาหุ่นดีๆ อันนี้ก็จะแบบเป็นโซนกิจกรรม เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ ดังมาก เยอะแยะเลยทุกคน แล้วเหมือนอยู่ใน <laughs> หุยขอบคุณค่ะ แล้วมันอยู่ในวิมานเลยอ่ะ วันนี้ก็สนุกมากค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ จากภาพสวยๆนะคะ ภาพสวยๆของ บรรยากาศที่lancômeนะคะ แล้วก็ถ่ายอย่างระมัดระวัง แต่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะ